แม่หมูพิมพ์ผกาตอบแล้วหลังอัลฟออินสตาแกรมใบเฟิร์นนายณภัทรจากกรณีประเด็นร้อนชวนให้ผู้ติดตามต่างพากันนั่งไม่ติดเมื่อทางเพจ Facebook เจ๊มอย108เผยว่า แม่หมูพิมพ์ผกาคุณแม่นายณภัทรได้อัลฟอลโล่อินสตาแกรมของใบเฟิร์นพิมชนก ในขณะที่ใบเฟิร์นยังคง follow แม่หมูอยู่เหมือนเดิมตามปกติโดยล่าสุดใดแม่หมูยังได้อัลฟอลโล่ไอจีทั้งของนายณภัทรลูกชายอีกด้วยงานนี้ทำเอาหลายคนเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าแม่หมูแค่มือลั่นหรือมีเรื่องราวอะไรเบื้องหลังหรือไม่จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทั้งที่ก่อนหน้านี้แม่หมูก็ดูชื่นชอบสาวใบเฟิร์นมาตลอด ถึงขนาดเชียร์ให้เป็นว่าที่ลูกสะใภ้ตั้งแต่ยังไม่ได้คบกับลูกชายจริงๆล่าสุดทางแม่หมูได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าตนไม่มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆไม่สามารถพูดอะไรได้ซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะระบบ IG รวนจริงๆหรือเปล่าเพราะทางแม่หมูยืนยันเอาไม่ได้กดอัลฟอลโล่อินสตาแกรมของทั้งนายและใบเฟิร์น